สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่ Zen Network
อัมพฤกษ์จะเกิดขึ้นเมื่อหลอดเลือดในสมองมีการอุดตัน ตีบหรือแตก ซึ่งทำให้เลือดนำออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์สมองบางพื้นที่ไม่ได้ทำให้เซลล์สมองบริเวณที่เลือดไม่ไปเลี้ยงตาย และทำให้ร่างกายที่ถูกควบคุมโดยเซลล์สมองนั้นไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติ เซลล์สมองจะเริ่มตายภายในไม่ถึงนาที ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้อาการของโรคอัมพฤกษ์และเริ่มการรักษาให้เร็ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันบุภารักถนอมจากสิงห์บุรีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่น้องชาวสุพรรณเรานะคะ เพราะทุกคนก็ต้องการจะมาดูแลสุขภาพกับผลิตภัณฑ์ของเราในบริษัท โดยใต้การนำของคุณแดงอบต.แดงจากสุพรรณนะคะ ค่ะท่านแรกนะคะพ่อใหญ่ชื่ออะไรคะ
พูดดังๆ
ชะมดภูคังพ่อใหญ่เป็นอะไรมาคะ
ปวดเท้าชา
เป็นเท้าชา อ๋อแขนด้วยเป็นหลายปียังคะ อ๋อปีที่แล้ว เดี๋ยววันนี้มาเพื่อจะมาดูแลสุขภาพกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จ้ะ แล้วท่านที่สองชื่ออะไรคะ
ชื่อสมชายทัพพีครับ
สมชายทัพพี
ซับพีครับ
ซับพีนะคะ
ครับ
แล้วเป็นอะไรมาบ้างคะ
หมอเขาว่าเป็นอัมพฤกษ์ครับ
อ๋อเป็นอัมพฤกษ์
เพิ่งเป็นกี่ปี
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นกี่ปีคะ
ครับประมาณ2 ปีแล้วครับ
2 ปี แล้วเราจะมาดูแลสุขภาพในวันนี้
ใช่ครับ
ค่ะก็มั่นใจเนาะว่าเราจะต้องหายที่นี่
ครับครับ
นะ
ก็เหลือท่านหนึ่งคือคุณป้าไม้ค่ะ ป้าละไม้ ทองโสภาค่ะ เป็นอัมพฤกษ์มากี่ปีแล้วคะ14 ปี ถ้าเราตั้งใจว่าอยากจะมาดูแลสุขภาพ เพราะว่า สุขภาพดีแน่ถ้ามาที่เซนเน็ตเวิร์ดค่ะ
อาการของอัมพฤกษ์จะเกิดขึ้นเร็วมากและเกิดขึ้นในทันทีทันใด อาการชาหรือแขนขาอ่อนแรง หน้าเบี้ยวครึ่งซีกใดซีกหนึ่งของร่างกาย อาจมีอาการมองเห็นภาพซ้อน หรือภาพมัว เกิดขึ้นมาจากกล้ามเนื้อที่บังคับลูกตาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่ง สับสน พูดลำบาก หรือพูดไม่ชัด เดินลำบาก ปวดศีรษะมากๆ ให้ไปพบแพทย์ทันที และถ้าอาการนั้นหายไปเร็วก็เป็นภาวะที่เกิดจากหลอดเลือดในสมองตีบชั่วคราว ซึ่งเป็นภาวะที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณเสี่ยงมากที่จะเกิดโรคอัมพฤกษ์ในวันข้างหน้า
ก็สภาพวันนี้ของ พี่น้องเราที่จะมาดูแลสุขภาพที่นี่นะคะในวันนี้ ก็ กำนันก็หวังนะคะแล้วก็ได้เห็นมาแล้วหลายๆหลายๆคนในสุขภาพเราดีขึ้นไป ในวันนี้ก็หวังว่าพวกเรานะคะก็คงจะมีบุญมีวาสนาแล้วก็ โรคภัยที่อยู่ในตัวเราก็จะดีขึ้นแล้วก็เป็นอยู่กันเป็นปกติ
ก่อนว่าไหนลูกแขนยกขึ้นดิไม่ต้องเอามือจับยกขึ้นได้ไหม แล้วข้างนู้นน่ะ ไม่ขึ้นเลยนะ ยกไม่ขึ้นเลยใช่ไหมขยับนี่ได้ไหมไม่ได้เลย ขยับไม่ได้เลยนะ นั่นแหละเดี๋ยวก็ดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวคอยเข้ามาแก้วใหม่มา อ่ะดื่มทีเดียวหมดเลย พี่คอยเดี๋ยวนะสองคนคอยเดี๋ยวเอาจริงๆให้ผู้หญิงก่อนก็ได้
<laughs> หน้าแดง
ยังนะ
ท่านประธานค่ะหน้าแดงมาทั้งทีเลยเหมือนกับหนูเลยอ่ะ
ถ่ายไว้ก่อน ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาหอบหืดกินยามา
<laughs> นี่ก็แดงแล้ว
ผ่านหลายมือเข้าปากก่อนแล้วหมอว่าไง
มาจากไหนอะคะ
อึกเลยทีเดียวหมดเลย
โอ้โหแดง
เรียง
แดงค่ะ
เลยทีเดียวหมดเลย ใช่ไหมเนี่ยคอยเดี๋ยวนะ
โอเคจ้ะ
ขยับได้ไหม นิ้วลองขยับนิ้วยืดนิ้วออก ยันแต๋วมาเร็วโอ้ย
เย็นอยู่นะ
ยืดทีละนิ้วยืดทีละนิ้วแล้วไม่ต้องเอามือช่วย ยืดด้วยตัวเองลองดูดิ ออกไหมไม่ออกก็ต้องไม่ออกก็เอามือช่วยก่อนดึงให้ยืดได้
เป็นไงบ้างคะเปรี้ยวมาก ใช่ไหมคะ
ทำนิ้วยืด
เปรี้ยวมาก
นิ้วยืดได้เดี๋ยวมันค่อยๆออกเอง มันจะค่อยๆออกเองนะยืดพยายามยืดก่อนให้เลือดมันเลี้ยง แผลแล้วมือพอยืดระวางแผลไว้ ที่ขา วางแผลไว้ที่ขาอย่างเงี้ย
ค่อยๆพยายามพยายามนิดนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะค่อยๆยืดนะอย่าไปอย่า ทีละนิ้วทีละนิ้ว
ค่อยๆค่อยๆค่ะ
พี่ผู้ชายเหมือนกันลองยืด
จ้า
แต่ของพี่ลองขยับแขนนี่ได้ไหม เมื่อกี้พี่ก็ขยับได้แล้วพี่ก็เอาให้สุด ขึ้นได้เวียงให้ขึ้นเลย
เอาให้สุดเลย
เต็มที่
เอาให้เต็มที่
เอาให้เต็มที่นะคะ
เต็มที่
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บไหม
ไม่ใช่เจ็บตรงไหล่เลยไหม ไม่เคยเจ็บนะไม่เจ็บก็พยายามเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงขึ้นเรื่อยๆแล้วเลือดมันกำลังเริ่มมาเลี้ยงละ เริ่มมาเลี้ยงละ
ประธานเขาจะดูเวียงเลยไม่ต้องกลัว เอามาแน่
ให้เหวี่ยงแขนขึ้น
อืม
พยายามเหวี่ยง พี่ผู้หญิงอ่ะพี่ผู้หญิงก็เหมือนกับค่อยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงขึ้นเรื่อยๆเหวี่ยงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะเลือดมันกำลังเริ่มไปเลี้ยงละ
อืม โอ้เก่งนะเนี่ย ค่อยๆค่อยๆค่ะลุง
นี่
เจ็บไหมคะ
อีกประมาณ10 กว่านาทีเดี๋ยวก็จะยกแขนได้
ไม่เจ็บนะ
นิ้วก็จะน่าจะยืดได้นะ
ไม่เจ็บนะ โอเค
ต้องได้
ปกติไม่
ได้
เคยเกร็งในนิ้ว
จ้าไม่เป็นไรค่อยๆนะ
คิดว่า อีกกี่วันจะหาย
อืม
เป็นมา10 กว่าปีใช่ไหม เป็นมากี่ปี2 ปี14 ปีนี่14 ปี
โดยปกติจะรู้สึกไหมคะโดยปกติที่เรา
ไม่รู้หรอก
ผ่านมาอยู่14 ปีเนี้ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมคะแต่วันนี้
ไม่รู้เลย ไม่รู้
พอทาน ZENPORO เข้าไปปุ๊บรู้สึกว่าคันๆแสบๆอยู่ในมือใช่ไหมคะ
แสบ จ้ะใช่
แล้วตอนนี้หนูจับแล้วรู้สึกไหมคะ
เจ็บรู้ว่าเจ็บแล้วล่ะ
โดยปกติมีความรู้สึกแบบนี้มาไหมคะ
ไม่ ก็ไม่ได้บีบมันนะ
คือหมายถึงว่าใครมาจับอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บเข้ามาจับก็เจ็บ
แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันแสบๆอยู่ตรงนิ้วไหมคะ
นั่นแหละมันก็แบบ
เหมือนคล้ายๆว่า
มันก็เล่นไปงั้นนะ
อ๋อ
ร้อนแวบไปนะ
ก็คือว่าเราได้ความรู้สึกที่ว่าแบบ แขนของตัวเอง
อืมรู้สึกเจ็บแวบๆไปแล้ว
แล้วก็คลื่นวิทยุมี2 สาเหตุ เนาะ เครื่องมือแพทย์ปัจจุบันตรวจไม่เจอ
ตรง
เครื่องมือแพทย์จะนี่มาดูเลยนะเนี่ยเครื่องมือแพทย์จะตรวจ
ขึ้นตะคอ
แล้วคุณป้า
ไม่เจอ
เป็นมา14 ปีนี่เนื่องจากอะไรอะคะ
อืมมันก็เจ็บตั้งก็เป็นมันก็ชาเรื่อยมาเลย
คือแรกๆที่เป็นคือเนื่องจาก
ไปหาหมอปะ
ก็มันชาหลับตื่นขึ้นมามันชาหมด
อยู่
ชาแทบหมดเลยนะ
ช้าแล้วก็
ก็ลุกๆไปหาหมอไปอยู่ตรง
จ้า
นั่นแหละไปอยู่ตรงหมออาทิตย์ก็กลับบ้านได้
ความดัน
กลับ
ค่ะ
สูง
นั่นแหละความดันสูงหมอของ
อ๋อเนื่องจากความดันสูงแล้วกลายเป็นว่าข้างนี้เราจะขยับไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ตอนนี้คุณป้าบอกว่ารู้สึกว่าถึงเวลาเรายก แขนขึ้นไปนะคะ
อืม
คุณป้าบอกว่าเบาขึ้นค่ะ
แค่เบา
แล้วตอนนี้โดยปกติคุณป้าจะไม่รู้สึกว่าตรงนี้ มันเลือดมันจะเดินแต่ตอนนี้คุณป้ารู้สึกว่า
อุ่นไหม
อุ่นค่ะ
อุ่นอืม
มืออุ่นแบบปกติเลยนะคะเนี่ย แล้วคุณป้าบอกว่ารู้สึกว่าคันๆหยิบๆนะคะ
อืม
ก็มันยกไม่ได้มันทำไงได้ล่ะ
อืม
ก็ต้องช่วยตัวเองกันสิ
ก็มหาสัจจรรย์ไหมคะ
แขนที่งอตอนนี้ยืดได้ละ14 ปี นะเอามาดูแล้ว มาดู ยกหน่อย
อีกรอบนะ
ตอนนี้แขนยืดได้แล้วแล้วก็นิ้วเริ่มยืดได้บ้างแล้ว
เหวี่ยงทิ้งไปได้เลยใช่ไหม <laughs> จะคว้าง
สิ่งสำคัญภายหลังจากที่เกิดโรคอัมพฤกษ์แล้วคือการฟื้นฟูสภาพ เป้าหมายคือให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติภายหลังจากที่เกิดโรคอัมพฤกษ์ซึ่งการฟื้นฟูสภาพก็คือการทำกายภาพบำบัดให้ผู้ป่วยได้ขยับแขนขาและออกแรง
ภายในไม่ถึง2 ชั่วโมงครับดีใจไหมครับ
นะจากคนที่เดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าพยุงแต่กินไปแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ZENPORO STARMINO ช่วยให้สามารถเดินได้ภายใน1 ชั่วโมงครับมหัศจรรย์จริงๆต้องมาที่เซนเน็ตเวิร์กเท่านั้น
สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องมาที่เซนประจักษ์พยานที่ผู้คนได้เห็นแล้วนะคะวันนี้เซนเน็ตเวิร์กนะคะเป็นจุดที่ผู้คนฮือฮาและสนใจมากนะคะที่คนป่วย14 ปีไม่ถึง1 ชั่วโมงเดินได้
ทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องด้านสุขภาพ นะคะ อย่าให้ทาน ZENPORO กับ ZENSTAMINO คู่กันให้เป็นระยะเวลาหนึ่งสักพักนิดเดียวเองนะคะ ก็ได้รู้จักว่าที่ทรมานมา14 ปี ภายในแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะ ก็คุณป้ามีความสุขเพราะว่า มีความรู้สึกที่ว่ามีเจ็บ มีร้อน แล้วเบาขึ้น ทำให้คุณป้ามีความสุขว่า มือตัวเองใช้งานได้ แล้วแขนตัวเอง ก็ดีขึ้น ก็เลยทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องด้านสุขภาพนะคะ ไม่ต้องคิดมาก นะคะแล้ว ถ้าสนใจที่ว่า จะทาน ZENPORO ZENSTAMINO กินเป็นปริมาณไหน แล้วก็กินแล้วจะมีความรู้สึกแบบไหนบ้าง จะดีขึ้นไหม ก็ติดต่อมาทางเซนเน็ตเวิร์กได้นะคะ ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ
สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่เซนเน็ตเวิร์ก